เหมือนไหม
อะไรอ่ะ
นิ้ว
เหนียว
หนูว่าไม่เหมือน
หน้าแดนซ์ อ๋อ หนูเคยเห็นอยู่บางหน้าของหนังสือจีนมันจะบอก
แปลว่าพระจันทร์สินะ
ดูไปดูมาก็คล้ายๆ
ชัน
这是一只羊，甲骨文的写法，只要画上两只羊角、耳朵、V 字脸，还有长胡子就好了。到金文的时候，下巴变成了一条线；篆文的时候，羊角翻过来变成另外一条线。
ภูเขา มันเขากำลังพูดว่ามันมีการ
楷书跟篆文差不多，都是两个羊角。
วิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ
ทำไมคนจีนพูดเร็วจังเลยคะ
เราซื้อฟังออกเหรอ
ไม่ใช่ไข่ดาวนั่นแหละ
ออกได้ยังไงหนูยังฟังไม่ออกเลย
ตะกี้หนูได้ยินว่า
หนูฟังแต่อังกฤษออกหนูฟังจีน
ค่ะ
โอเคครับ เปิดมา เราเจอมนุษย์ต่างดาวกำลังโดนยิงหัวแล้วก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีมาอยู่ครับ
ประสิทธิ์กำลังกินเพิ่มพลังอยู่นะ หัวเจีย
ใช่ครับ
หัวเจีย
เจียจิต
หัวแปลว่าวาดนะคะ
จิตเจีย จิตเจียเหรอครับ
เจียจิต จิตเจีย
จิตเจีย จิตเจีย
จิตเจีย
อ๋อจิตเจีย
จำให้คำว่าหัวสิครับ
จิตเจีย
จิต
เออ
เจีย
เจีย
แต่ละคนนะคะ
หัวจิต จิตเจียจิตเจียมันเข้า
เอาไปเอามา
จิตเจีย
กัน
ไอ้ที่เราเก่งข้อสอบกันนะพอไปทำทีเว้ยงงไปหมด
จำไว้ค่ะ <laughs> จำไม่ได้สักคำโอ้โห
หัวเจีย หัวเจีย
จิตเจีย จิตเจียครูจิตเจีย
เจียจิตจิตเจียครับจิตเจีย
อ่ะ ถามเพื่อนบ้างว่าเพื่อนจะจำได้เหมือนพวกหนูไหม
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
ไม่รู้ครับแต่เราจะได้แค่นั้นแหละ
แต่เราถ่ายไว้ก่อนแล้วครับแป๊บนึงนะครับ
วาย
ถ่ายไว้เลยทุกคนถ่ายไว้
โอเคครับ ถ่ายไว้แล้ว
อืม
ใครไม่ถ่ายไม่ได้นะพอดีบ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตส่งล้อเล่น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 
อ้าว เดี๋ยว
เร็วรีบถ่ายเร็ว
ไม่ถ่ายไม่ได้แล้ว
ใช่ไม่ถ่ายเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้จะเอาสีมาป้ายหน้าคุณ
เข้ามา เหลือขาดใครอ่ะ ดูเพื่อนรอบข้างให้หน่อยนะแล้วแบบแท็ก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 
แล้วครู โอ้ เขามาที่ 27คนเองอะครับครูมีคนเข้าแค่ 27 คนอะ
แจกวาร์ปแจกวาร์ป แจกวาร์ปแจกวาร์ป
มีเข้าแค่ 27 เองมันจะไปสอบได้ไงครู
อีก9 คน ใช่ครับอีก9คนอะหายวับไปกับตาเลย
ดูในไลน์กลุ่มสิแจกวาร์ปแจกวาร์ป
มีใครมีเป็นเพื่อนกับ9คนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่ชี้
บอฮู้
อ้าวหายไปอีกแล้วหนึ่งคนมีคนเด้งออกไปเดี๋ยว
เออ
จะแจกวาร์ป
ไม่อยากสอบกันเหรอ
จะแจกวาร์ปในไลน์กลุ่มจีนเลย
วันนี้ ไม่อยากสอบแล้วเนี่ยทำไมทำอย่างนี้เนี่ย
เขาไม่อยากสอบกันมั้ง
นายไม่อยากสอบใช่ไหม
แจกวาร์ปแจกวาร์ป
โอ้โหไม่อยากสอบว้าวกล้าพูดมาก
แจกวาร์ปแจกวาร์ป
ค่ะคนเดียวเหรอเนี่ย
กับการกล้าพูดคำว่าไม่อยากสอบ ว้าว
ไหนแก
อิ ว
ห้ามลบนะอันปัน
อ้าวมาไปต่อนะ
ลบ
ดีได้ตาร้ายเสียนะตาดีได้ตาร้ายเสียมาค่ะ
ครับ
อันนี้เอาจริงๆช่างมัน
เอา
ฮะ
หนึ่งร้อย
มาอันนี้
อะไรนี่
โอ้ไม่ ยังกระบอกข้อสอบแต่ให้พวกหนูกา
จี้เจ๋อ
นัก
กันเอง เออ
จี้ข่าว
ผมก็ช่างครูเหมือนกันครับแคปไปทุกข้อ
จี้ขาวใช่
วาย
โอ้โห